สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Succubus นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมเนี้ยจริงๆแล้วมันออกมานานมากแล้วนั่นเองนะครับตัวเกมนี้เนาะตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นเองนะครับปี 2567 นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้มันออกมานานมากแล้ว แต่ว่าผมเห็นว่ามีคนเพิ่งมาปล่อยเวอร์ชัน Android ออกมานั่นเองนะครับผมก็เลยอยากจะมาเอามาลองเล่นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้นี่ครับผมได้รับการแปลไทยจากคุณเอมิยะซังด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งอันเนี้ยบอกไว้ก่อนเนี่ยว่าที่เป็นภาษาไทยอย่างนี้นะครับเป็นเวอร์ชันเก่าที่คุณเอมิยะซังเนี่ยเขาเคยทำมานานมากแล้วนั่นเองเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นเลยนั่นเองครับซึ่งเพราะงั้นเนี่ยตัวเกมนี้มันอาจจะมีด้านของคำพูดหรือซับที่มันจะเป็นด้านของ Google Translate อยู่นั่นเองนะครับผมเขายังไม่ได้แปลด้านของ AI เนาะเพราะงั้นด้านของซับหรือว่าด้านของการบทแปลอะไรพวกนี้มันยังคงกับว่า ไม่เหมือนกับเวอร์ชันล่าสุดที่เขาทำนั่นเองนะครับก็ต้องรับรู้เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมและซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยผมจะมีไฟล์ให้เลือกประมาณ น่าจะ2แบบนั่นเองนะครับแบบแรกเนี่ยเป็นแบบที่แปลไทยของคุณเมียสั่งนั่นเองนะครับก็คือให้ทำการทุกคนเนี่ยโหลดผ่านโปรแกรมเล่นผ่านโปรแกรม joiplay นั่นเองนะครับสำหรับไฟล์แปลไทยเนาะแต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้ติดปัญหาเรื่องแปลไทยสามารถแปลภาษาอังกฤษได้เนี่ยภาษาอังกฤษจะมีด้านของไฟล์ APK มาด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นไฟล์ APK เลยติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นด้านของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมใครที่ถนัดภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถใช้ ด้านของ APK เนี่ยไปติดตั้งได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะเล่นภาษาไทยเนี่ยก็ใช้ด้านของ joiplay ในการเล่นเนาะเป็นการแปลไทยของคุณอมิยาซังนั่นเองนะครับโอเคมาใครสนใจตัวเกมนี้นี่ครับผมโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยเองนะครับเกมที่ 543 นั่นเองนี่ครับผมขนาดไฟที่ประมาณ ถ้าเป็นของภาษาไทยอยู่ที่ประมาณ1กิกนั่นเองนี่ครับผมแต่ถ้าเป็นด้านของไฟล์ APK ภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300กว่าเมกเท่านั้นนั่นเองนี่ครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาอธิบายด้านของเนื้อเรื่องของตัวเกมก่อนแล้วกันว่าตัวเกมเป็นประมาณไหนเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ตัวเอกของเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าซากิฮิเมะนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยกำลังมาเที่ยวฉลองกับเพื่อนของพวกเธอนั่นเองเนี่ยที่เธอเนี่ยเหมือนว่าจบด้านของการศึกษามาแล้วและทุกคนเนี่ยกำลังเติบโตด้านของการทำงานอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับทางด้านของซากิฮิเมะเนี่ยก็คือได้งานทำแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเธอรู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดก็จะได้งานทำแล้วนั่นเองนะครับเธอมาสังสรรค์กับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับก่อนที่จะเริ่มทำงานอย่างจริงจังนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังทำการปาร์ตี้หรือกินกันอย่างสนุกสนานนั่นเองครับอยู่ก็มีชายคนนึงเนี่ยปีศาจคนหนึ่งเข้ามาหาเธอนั่นเองเนี่ยซึ่งตอนแรกเธอนึกว่าได้เป็นผู้จัดการหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าด้านของปีศาจเนี่ยมันมีรูปลักษณ์หน้าตาคล้ายกันหมดเลยเธอนึกว่าเป็นผู้จัดการนั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยเอาน้ำดื่มอะไรบางอย่างมาให้เธอนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็นึกว่าเป็นผู้จัดการเนาะแบบว่ามาฉลองให้เธออะไรอย่างงี้นี่เองนะครับเธอก็ทำการที่จะดื่มเข้าไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยรสชาตินี้ค่อนข้างที่จะแปลกๆนะแต่คงไม่เป็นไรหรอกนั่นเองนะครับผมสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยเดินออกไปนั่นเองนะครับแล้วเธอก็สังสรรค์ปาร์ตี้กันต่อนั่นเองนะครับพอด้านของเมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านใช่ไหมครับด้านของซากิฮิเมะเนี่ยก็ทำการกลับบ้านไปนั่นเองเนี่ยเพราะเพื่อนเธอก็มาส่งด้วยนั่นเองนะครับพอตื่นเช้าขึ้นมาอีกทีเนี่ยอยู่จากเธอที่เป็นมนุษย์ปกติเนี่ยอยู่ก็กลายเป็นด้านของซัคคิวบัสขึ้นมาซะอย่างนั้นนั่นเองนะครับ จากมนุษย์สาวธรรมดานะครับอยู่กลายเป็นสาวซัคคิวบัสซะได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็ได้ทำการไปด้านของโรงพยาบาลดูแล้วให้เขาเช็คดูว่าเราเป็นอะไรกันแน่มีทางแก้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งคุณหมอก็งงเหมือนกันว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่นั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครค้นพบมาก่อนนั่นเองนะครับผมที่มนุษย์จะกลายเป็นซัคคิวบัสได้ในช่วงค่ำคืนแบบนี้ ซึ่งพอไม่มีทางรักษาเธอต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปนั่นเองเนี่ยซึ่งด้านของผู้จัดการก็โทรมาหาเธอว่าตอนนี้พร้อมทำงานหรือยังอะไรอย่างนี้นี่เองครับซึ่งเราก็ได้บอกไว้ว่าพอดีมีปัญหานิดหน่อยผู้จัดการพอดีอยู่ๆหนูก็กลายเป็นซัคคิวบัสเข้าให้แล้วน่ะเดี๋ยวหนูจะไปทำงานเดี๋ยวนี้แหละค่ะรอแป๊บนึงนะคะอะไรอย่างนี้ครับพอด้านของหัวหน้าจัดการเนี่ยเขารู้ว่าด้านของซากิฮิเมะเนี่ยเขากลายเป็นซัคคิวบัสปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไม่เอาซากิฮิเมะเลยนั่นเองนะครับเขาบอกว่าด้านของซัคคิวบัสเนี่ยมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนั่นเองเนี่ยเป็นพวกหยาบคายพวกหลอกลวงเป็นพวกที่ สนองตัณหาตัวเองอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นทำให้เขาเนี่ยไม่อยากที่จะมาผูกพันหรือมายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของเขามากนักนั่นเองนะครับทำให้เขาเนี่ยเลิกจ้างเธอทันทีเลยนั่นเองเนี่ยเธอก็รู้สึกชิบหายแล้วจะหางานที่ไหนทำดีนั่นเองเนี่ยเธอเลือกที่จะเว้นที่จะไปหางานเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วเธอก็ทำการแจ้งความไปด้วยนะครับว่าแบบว่ามีคนมาป้ายยาอะไรบางอย่างให้เธอนี่นะครับผมทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นซัคคิวบัสขึ้นมาตอนนี้ตำรวจก็ทำการกำลังสืบสวนอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งระหว่างที่เธอกำลังหางานทำอยู่นะครับผมเธอก็จะได้ของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับบริษัทด้านของซัคคิวบัสนั่นเองนะครับผมเธอเลยที่จะไปสัมภาษณ์เขาเนาะนี่ครับผมซึ่งเธอเนี่ยเข้าไปได้แป๊บเดียวแล้วก็สั่งให้ออกมารอข้างนอกเลยนั่นเองแทบไม่ได้ถามคำถามเลยเนาะนั่นเองนะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็ให้คุณให้เราเนี่ยมาทำการทำงานที่นี่ได้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งนั่นเองเนี่ยเขาชื่อว่ารุ่นพี่เนาะตัวเกมไม่ได้บอกว่านางชื่ออะไรนั่นเองนะครับเป็นปีศาจซัคคิวบัสผมเหลืองนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอจะคอยแนะนำเรื่องของวิธีการเล่นต่างๆของตัวเกมแล้วก็ด้านของเนื้อหางานนั่นเองนะครับซึ่งด้านของบริษัทตรงนี้จะมีทั้งหมด2งานนั่นเองเนี่ยคืองานแรกเป็นงานเกี่ยวกับการจัดการเอกสารงานนะครับผมอยู่บนโต๊ะคอมกับอีกงานนึงคือเป็นงานหน้าที่บริการให้ลูกค้านั่นเองนะครับผมก็ได้ทุกคนน่าจะเดาได้เนาะเป็นบริการแบบไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งทางของตัวเกมเนี่ยมันจะสามารถที่จะจัดวางเวลาได้นั่นเองในระหว่างวันที่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะทำงานอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของ choice ก็จะมีเลือกแบบว่าทำงานบริษัทบ้างหรือไม่ก็ไปทำงานโปรโมทด้านของใบปลิวบริษัทอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกมันจะทำให้มัน2งานนี้อยู่นั่นเองนะครับพอเวลาเราเริ่มแบบว่าเริ่มทำงานมากไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีด้านของการอัปเกรดมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นด้านการบริการลูกค้าเนี่ยเพิ่มเข้ามาในสายงานเราด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของการบริการลูกค้าเนี่ยรุ่นพี่ก็จะมาเสนอเราแบบเอ้ยเธอลองไปทำดูด้วยกันนะฉันเข้าใจว่าเธอเคยเป็นมนุษย์มาก่อนและพวกนี้น่าจะง่ายๆนั่นแหละครั้งแรกก็มีใครๆก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละนะถ้าผ่านไปได้มันก็จะง่ายขึ้นเองนั่นแหละนะครับผมซึ่งเราก็เริ่มที่จะไปบริการลูกค้านี่เองนะครับโดยการที่จะเริ่มทำการมุกปวบดาบ Excalibur ก่อนนั่นเองนะครับผมก็เป็น moment ที่น่ารักดีนั่นเองสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งในของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ครับเราก็สามารถเลือกได้ที่จะสำรวจ map ก็ได้ หรือว่าจะทำการนอนพักผ่อนก็ได้นี่เองนะครับต้องบริหารด้านของ status ให้ดีด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบริหารด้านของพลังงานความเหนื่อยล้าอะไรต่างๆ ตอนที่มีค่า status ด้านขวาบนด้วยนั่นเองนะครับผมและค่าความเหนื่อยล้าด้านขวาล่างด้วยนะครับรายละเอียดยิบย่อยจะมีอะไรให้ทำมากกว่านี้อีกเยอะมากเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นตัวเกมนี้ก็ลองไปศึกษาเอาเองในเกมอีกทีแล้วกันนั่นเองนะครับซึ่งด้านของแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวต่างๆข้างการ loading หรือว่าด้านของตัวเกมมันมีอะไรทำเยอะมากนั่นเองนะครับด้านของตัวเกมอาจจะเป็นด้านของ RPG Maker แต่ก็ใส่ด้านของลวดลายต่างๆด้วยนั่นเองเนี่ยอย่างเช่นภาพแอนิเมชันภาพ 2D นั่นเองนะครับผม 2D เนาะแล้วก็ด้านของแบบการเข้ามาค่ำคืนนั้นก็เป็นด้านของภาพพิกเซลด้วยนั่นเองนะครับผมตัวเกมก็มีความหลากหลายด้านของภาพแล้วก็กราฟิกด้วยนะครับโอเคแล้วตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับสำหรับสาวน้อยซากิฮิเมะนั่นเองนะครับเรื่องราวของเธอเนี่ยที่เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนั่นเองเนี่ยที่ใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติเหมือนคนทั่วๆไปนะครับอยู่วันหนึงเนี่ยเธอก็ดันกลายเป็นซัคคิวบัสซะอย่างนั้นนั่นเองเนี่ยชีวิตของเธอจะต้องเปลี่ยนไปเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเธอนั่นเองนะครับผมกับบริษัทที่ต้องทำการทำเรื่องอย่างว่ากับใครก็ไม่รู้นั่นเองนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตที่กลายเป็นซัคคิวบัสแบบนี้จะมีอะไรส่งผลต่อชีวิตของเธอบ้างนั่นเองนะครับผมก็ต้องติดตามไปต่อไปสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครอยากรู้ว่าด้านของเนื้อหาของตัวเกมหรือว่าด้านของซากิฮิเมะเนี่ยจะเอาชีวิตรอดยังไงจากบริษัทนี้นะครับและด้านของผลข้างเคียงที่กลายเป็นซัคคิวบัสเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอบ้างนั่นเองเนี่ยเธอจะมีความต้องการอะไรเพิ่มเติมมากกว่ามนุษย์ที่เคยเป็นอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็ต้องลองเล่นด้วยตัวเองแล้วกันนั่นเองนะครับผมใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้เนาะโหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 543 นั่นเองนะครับผมก็อย่าที่เคลียร์พื้นที่ให้พอขนาดตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกด1ไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับฝากซากิฮิเมะสาวซัคคิวบัสคนนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป